กศน.อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดลำพูน ขอนำเสนอ ชุมชนจิตอาสาดีเด่น ชุมชนบ้านป่าดำ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ดอยการเด่นสง่า ภูมิปัญญาเลิศล้ำ กระเทียมหอมแดงแหล่งเกษตรกรรม น้อมนำวิถีพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ชุมชนมีสุขด้วยสามัคคีธรรม ชุมชนบ้านป่าดำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ภายใต้การนำของผู้ใหญ่บ้าน นายศิลศักดิ์วินันท์
สิ่งที่จิตอาสาจะได้รับนั้น ก็น่าจะเป็นความสุขใจและก็ความภูมิใจในการที่ช่วยเหลือสังคมและก็ชุมชนครับ
ชุมชนบ้านป่าดำมีการสร้างการรับรู้เรื่องจิตอาสาให้กับคนในชุมชน มีผลการดำเนินงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น ในการปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาเพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ จิตอาสาภัยพิบัติต่างๆในชุมชน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของส่วนราชการในอำเภอบ้านโฮ่ง และกศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ชุมชนมีการพัฒนาหรือสร้างนวัตกรรม การบริหารชุมชนด้านวิชาการ วิชาชีพ เพื่อกำหนดแผนพัฒนา เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และนำไปปฏิบัติ ผู้นำชุมชนได้ร่วมเป็นนักวิจัยชุมชนเพื่อแก้ปัญหาด้านสุขภาพ ร่วมกับสกว.แนวคิดที่สืบเนื่องจากช่วงปีที่ผ่านมา ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการกำหนดข้อตกลงร่วมกันในการใช้พื้นที่ว่างเปล่าของโรงเรียนเก่าบ้านป่าดำเดิม ให้เป็นครัวชุมชน และอยากจะแบ่งปัน เช่น ครัวชุมชนเกิดน้ำท่วม ก็มีการรวบรวมผักจากครัวทั้งหมด มาทำเป็นอาหาร ส่งมอบให้กับพี่น้องบ้านห้วยละที่ปิดหมู่บ้าน เผชิญกับการระบาดของโควิด ได้รับการส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ มีครัวเรือนต้นแบบที่ดำเนินการจัดการพื้นที่เกษตร และทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีการจัดตั้งกลุ่มแปรรูปจากพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ มีการรวมกลุ่มการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพ มีกลุ่มเยาวชนจิตอาสาที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และเสียสละมาร่วมในการพัฒนาชุมชนในทุกด้าน โดยมีหน่วยงานกศน.อำเภอบ้านโฮ่งได้เข้ามามีส่วนร่วม ขับเคลื่อนขยายชุมชนจิตอาสา สังกัดสำนักงานกศน.
เกิดจากการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ พวกเราจะรวมตัวเพื่อช่วยผู้ใหญ่ดูแลครัวชุมชน
ถ้ามาเข้ากลุ่มเยาวชน ก็ได้ช่วยเหลือสังคมจ้านักเจ้า ดีเจ้า คนในหมู่บ้านเฮาก็ฮักละอ่อนหมู่นี้เจ้า
เยาวชนจิตอาสา ร่วมดูแลสุขภาพเบื้องต้น แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการ ร่วมกับ CG Caregiver ในชุมชน เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วย และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ในชุมชน ได้รับเชิญเป็นตัวแทนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านโฮ่ง ร่วมจัดนิทรรศการและนำเสนอผลการดำเนินงานของจิตอาสาภาคประชาชน ต่อพลเรือเอกประวิตร รุจิเทศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะที่เดินทางไปตรวจเยี่ยม การดำเนินโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอดตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา เครือข่ายอารยะลุ่มน้ำลี้ ได้รับยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice นำเสนอผลการดำเนินงานของจิตอาสาภาคประชาชน ต่อหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านโฮ่ง บนวิถีของชุมชนคนท้องถิ่น รักแผ่นดินถิ่นเกิดกำเนิดข้า บรรพบุรุษที่เคยสร้างปูทางมา คอยรักษาป้องไว้ให้ยืนยง ทั้งวิถีเกษตรกรรมน้อมนำจิต เป็นปรัชญาชีวิตให้สูงส่ง ด้วยดำริของพ่อหลวงดุจดังทรวง ทุกๆช่วงสานช่วยด้วยปณิธาน เกิดพลังจิตอาสาพาให้สร้าง ใช้ที่ว่างลงแปลงเป็นแหล่งอาหาร ด้วยพลังคนสามวัยใส่ใจงาน เพื่อเป็นฐานให้ดูแลแก่กันและกัน เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านชานครัวเล็ก สอนเด็กๆให้รู้ทางอย่างสร้างสรรค์ ปลูกดูแลรักษาให้ยาวนาน เป็นเมล็ดพันธุ์สืบก่อต่อแผ่นดิน บ้านป่าดำจะเรืองรองด้วยผองมิตร สามัคคีด้วยดวงจิตมิสูญสิ้น สำนึกรักถิ่นกำเนิดเป็นอาจิณ ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่สร้างมา วัฒนธรรมประเพณีที่สูงส่ง พร้อมดำรงคงไว้ให้เกิดค่า เป็นวิถีของชุมชนแต่นานมา คงรักษาสืบไว้ให้ยืนนาน